อาจารย์ดังๆหน่อยครับ
7980
7980ครับอาจารย์
ฟัง
ดังแล้ว
โกยให้นะครับท่านผู้ชม
ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
7980
ครับ7980
7980 7980
980 อาจารย์โกยให้นะครับผมท่านผู้ชม
ก็ให้อาจารย์โกย
อยู่วิ่งแข่งเจริญเด้อคุณ
เป็นแนวทางเด้อ
ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์โกยนะครับเพราะว่าท่านมี สัมผัส ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับท่านสัมผัสได้นะครับในการเอาตัวเลขทุกครั้งเนี่ยท่านจะสัมผัสนะครับอ๋อนี่มาสัมผัสทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับคุณผู้ชม ท่านเอามือสัมผัสอ่ะลองดูฮะ นะคุณผู้ชมดูฮะโอ้ยขนลุกตัวเนี่ย แสดงว่าท่านมีเซนส์นะ ครับอ๋อสัมผัสได้นะมีเซนส์ นะครับ นี่อาจารย์โกยนะครับ ท่านจะบอกได้เลยว่า สัมผัสได้ อาจารย์ครับพูดตรงๆก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนเนาะอาจารย์ครับ
ถามมาแล้วตอบ
ทำมาแล้วตอบก็สวัสดี
อย่าตอบก่อนถาม
ครับเนี่ย
นั่งเดี๋ยวมันจะกิน
เดี๋ยวพออาจารย์นั่งเนาะอาจารย์ก็สบายนะนั่งสัมภาษณ์อาจารย์แบบชัดๆเลย คือ เลขเข้าทุกงวดและอาจารย์มีจิตสัมผัสในเรื่องของ สิ่งลี้ลับหรือเรื่องวิญญาณอาจารย์ เวลาอาจารย์ไปมันเป็นยังไงอาจารย์
เรื่ องวิญญาณไม่มีมีแต่สิ่งลี้ลับ
แต่ว่า อ๋อลี้ลับ ทุกงวดที่อาจารย์ไปมันเป็นยังไงครับเวลาเราไปหาเลข
ก็ปกติธรรมดาสบาย
ครับ อ๋อ
สบายเลยยุงก็ไม่กัด
ครับ
ก็ไปนอนนู่น ที่น้องระเบิดก็นอน
น้องระเบิดคือศาลปู่ตาใช่ไหม
ครับ
เขาไม่รู้ว่าน้องระเบิดเป็นอะไร
แล้วนอนตรงนี้ผมก็
อ๋อ
คือศาลปู่ตา
นอน
ครับ
นอนได้ทุกที่ ผมนอนแค่ให้โชคให้ลาภ
แล้วเห็นว่าอาจารย์ที่ไปสัมผัสที่ต้นมะม่วงแล้วก็สัมผัสเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่3มันเป็นยังไงอาจารย์เขามาบอกหรือยังไงครับตอน
ครับ ก็เขามาบอกเองแหละผมสรุปคือเรียกมาทั้งหมดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็เทวดาฟ้าดินทั้งหลายให้เชิญลงมา แล้วก็แม่ก็หิงไปทรใน
อ๋อพระแม่ธรณีด้วย
ครับ
อ๋อ
เรียกมาทั้งหมด
ครับ
มาแล้ว เต็มอก
ครับ อาจารย์ลองเล่าดูซิว่าเวลาเข้ามาเขาจะ อาจารย์ไปขอเลขเขาก็รู้แล้วว่าอาจารย์ไปขอเลขใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเขามากระซิบบอกว่าเลขออกยังไงอะไรงี้หรือเปล่าครับ
ครับคือถ้าไม่ชัดผมบอกให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
ได้ส่งไหม
อ๋อ
ไม่ได้ส่งให้ใคร
เขาก็จะบอกเลยบอกครับ
เสียดายไม่ได้ตัวเขาฮานอย
นะครับ
เขาจะมากระซิบข้างหูหรือไงอาจารย์
ครับกระซิบข้างหูถ้าบอกผม ฟังไม่ชัดให้พูดใหม่
อืม
ถ้าพูดไม่ชัดให้พูดใหม่
ครับ
ต้องพูดชัดๆถึงจะบอกเขาให้ถูก
อ๋อ
ถ้าพูดไม่ชัดบอกเขาไม่ถูกหรอก
คือทุกครั้งถ้าอาจารย์ไม่ชัดก็จะไม่บอกใครเลย
ไม่ชัดต้องถามใหม่อีกรอบหนึ่ง
ทำไมอ๋อ
คือสมมติไปเอาที่ต้นมะม่วงนะที่กระตุกลอตเตอรี่นะ
ครับ
ผมบอกว่าไม่ชัด ผมไม่ได้บอกใครนะ ผมพูดคนเดียวไม่ได้พูดออกจากวาจา ผมพูดในใจของผม
ครับ
บอกว่าไม่ชัดให้พูดใหม่ ไม่ได้พูดบอกใครเลยคือว่าไม่ชัดให้พูดใหม่ให้ดังในทางหูนี่ พอดังทางหู
จะเป็น อ๋อ
ครับ
เป็นเสียง
ครับ
จะเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายอาจารย์อันนี้คือขออนุญาตนิดนึงเนาะ
ได้เลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มา
ผู้ชาย
อ๋อแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ถ้าตรงนั้นเป็น
ผู้หญิง ต้องอยู่ข้างซ้ายผู้ชายอยู่ข้างขวา
อ๋อ ผู้หญิงจะเสียงดังข้าง
ผู้หญิงอยู่ข้างซ้าย
ซ้าย
ผู้ชายอยู่ข้างขวา
จะดังข้างขวา
โอ้ผู้หญิงมากระซิบด้านซ้ายผู้ชายกระซิบด้านขวา
อ๋อ
ครับ
ครับถ้าเป็นกระเทยล่ะอาจารย์
อุ้ยเคยผม นี่ลงกลางหัวเลยแหละ
กลางหัวเลย
กลางกระหม่อม
อ๋อ
นี่โรงเรียนยางวิทยาคารก็ใส่
ครับ
สตางค์ให้ผมเป็น 3,000
อ๋อ
4,000 กว่า
ครับ
3-4 พันอ่ะที่ว่า
3-4 พัน
ต้นไม้ต้นขนวนน่ะที่เราไปน่ะ
โอ้ต้นขนวนเนาะ
นี่แหละอาจารย์กวยเลยให้729นี่
729ตรงๆ3 ตัว
ครับ มีแต่คนมา
เคยมีไหมเสียงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแต่ว่าเสียงครึ่งหญิงครึ่งชายเคยมีไหม
ไม่มีผมตัดออกตัวนั้น
อ๋อคือไม่มั่นใจ
ผม จะแคนเซิลออกหมดเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าเสียงไม่ชัดผมจะไม่ฟัง
จะไม่เอา
ผมต้องถามใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ผมต้องถามใหม่อีกรอบหนึ่งว่า เลขอะไรอย่างนี้นะทำนองนี้นะ
ครับ แค่อาจารย์ไปสัมผัสนิดเดียวก็รู้เลย
ครับแค่ ยังไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยแค่ผมเดินรอบต้นรอบที่จะเอาหวยนะ สัมผัสรู้เลย
ครับ
ตรงนี้ต้องจุดธูปกี่ดอกตรงนี้ต้องจุดธูปกี่ดอก
อ๋อเหมือนเขาจะบอกเราล่วงหน้าเลย
ครับ
อ๋อ
รู้
ที่จริงอาจารย์ก็เคยบวชมานานเนาะ เยอะเนน
ครับเน้น4 ปีพระ 17 พรรษา
นั่นสิ 57 พรรษา
ครับ
โอ้ถือว่าเยอะมาก
ผม อุ่นใจ
ครับ
มี FC อยากให้อาจารย์เปิดหน้ากากนิดนึงเขาอยากเห็นหน้า
เปิดไม่ได้
เออ
เปิดนิดนึงเปิดนิดเปิดนิดเปิดนิดนึงให้เขาเห็นหน้า
ไอ
เอาให้หน้าเนาะ
เนี่ยอาจารย์โกยตัวจริงครับไม่ใช่ตัวปลอมครับบางคนก็อยากเห็น
ชัดๆอาจารย์โกย เออใช่เดี๋ยวว่าอาจารย์โกยตัวปลอมหรือเปล่า
ไม่ปลอมหรอกเดี๋ยวเซ็นลายเซ็นให้เดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เป็นไรคุยไปเรื่อยๆ
อ๋อ แต่ลายเซ็นอาจารย์ได้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เนาะลายเซ็นอาจารย์นี่เต็มๆนะครับนะลายเซ็นอาจารย์ เข้า เนี่ยฮะอาจารย์โกยนะฮะดัง
ครับ
เข้ามาหลายงวดนะอาจารย์เนาะ
อู้ 5 งวดติดต่อกันแล้วครับ
แต่งวดนี้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วงวดนี้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อาจารย์นั่งก่อนนั่งก่อนครับ
ครับครับครับ
เนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
คุยกันก่อนอ่ะ
ครับ
เรื่องก่อน
ตอนนี้นะ
ครับ
สบายดี
สบายดี
อยากให้ทุกคน ทุกท่าน
ครับ
ที่ดูใน
ทุกช่อง
ในช่องทุกช่องนี้
ในช่องทุกช่องเนี้ย ให้ถูกกันทุกคน
ครับ
แล้วห้ามเอา ตัวนี้ ไปลอกเลียนแบบเขาว่าหาว่าผมเอาเลขเขามา
ครับ
หาว่างวดที่แล้วเขา
เอาว่า
แกให้ปี 52เลยนะ
งวดที่แล้วที่ให้มา 2526เนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์กุยเอาเลขเขามา แต่มันไม่ใช่นะเพราะว่าอาจารย์กุยไม่เคยดูโทรศัพท์อ่ะมาดูงวดนี้ให้ก่อน
คน
ให้เมื่อวานนี่
โอ้ย
ฝัน
เมื่อคืนนะ
เออ
ครับ
ขี่ช้าง
วะ
โอ้
ครับอาจารย์โกยฝัน
ฝันว่าขี่
ขี่ช้างมา
ได้ขี่ช้างครับ
ช้าง
จากจอมปลวก
ท่านผู้ชม
ครับ
จอมปลวก
ครับขี่
อืม
อ๋อครับ
ช้างมาจากจอมปลวกมาถึงบ้าน
ขี่ช้างมาจากจอมปลวก
ช้างหาย
โอ้
มาถึงบ้านช้างหายนะครับ
ครับ ลมตื่นเลยหายช้างช้างหาย
ไปมาแล้ว ไม่มีดอกไม้ไม่มีธูปเทียน
เออเอาอย่างนี้ได้ไหม
ให้แต่ครบให้แต่ครบห้าน่ะ
นะให้ครบห้า
ดีใจแล้ว บาทก็ได้ก็ได้เจ้าก็ได้ก็ได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมเพชรมาให้5
ครับ
ยอดนะครับ
ครับ
ครับ
ไหว้ครูของผม
ไอ้ยะ
เยี่ย
มันเป็นธรรมเนียมของอาจารย์กุยนะมาหาอาจารย์กุยก็ต้องมีธรรมเนียม
บาจีประทมนมจีประเทียนเตียนจีมกลจูจีปริญญามัดจีประกันเมื่อใดกันตะบอง เด็กไว้ไม่ติงวะไว้จริงปิงวะกอมทีสวาหายะสาธุสาธุอดเราครบเนี่ยโจ้
สาธ
สาธุ
อาจารย์
ุ
สาธุ
กุยบอกว่าให้ถูกกันทุกๆคน
ครับ
นะ
สัมมะกรนังเสยโยใคร่ครวญและตรีตรองด้วย
ครับ
สาธุสาธุใครควรให้ถูกต้อง เดี๋ยวผมขอปากกาด้วยเด้อ
เออขอปากกา
ขอดินสอปากกาเนี่ย
อ่ะปากกา เลขามีพร้อมไม่ต้องห่วง
ขอแดงๆขอแดง
แดงๆเนาะเอาแดงๆอ่ะ
ตาแดงไง
เออแต่จดเอาจดไอ้คนที่ช่วยบริจาคนะ
เลขา
ๆไม่
เอาเงิน
อ๋อ
ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
หลังจากที่ว่าอาจารย์กุยจะให้เลขผมก็เลยต้องมาเอากระดาษมาให้อาจารย์กุยเขียนให้
ครับ
นะ
ครับ
ในการที่อาจารย์กุยก็ขอให้อาจารย์กุยเขียนใส่ในกระดาษ
ครับ
ให้มันแม่นๆให้มันปังๆเหม็นนะ
เป๊ะเลยครับเป๊ะ เป๊ะเลย
จริงเป๊ะ
แน่ใจ
แน่ใจขี่ช้างแล้วเมื่อคืนน่ะ
โอ้ฝัน
เมื่อคืนขี่ช้างอีกแล้ว
เมื่อกี้ขาขี่ช้างมา
โอ้อาจารย์กุยเล่าความฝันให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ผมขี่ช้างมาจากกระเตือนนู้น
กันเติล
กระตือแล้วคือเนิน
คือจอมปลวก
จอมปลวก
จอมปลวกอ๋อไปขี่ช้างที่เนินจอมปลวกมา
บาท มาถึงบ้าน
ถึงบ้าน
ถึงบ้านแล้วช้างหายแล้วก็ตื่นเลยทีนี้
อ๋อมาถึงบ้านช้างมันหาย
ครับ
เลขอะไร
ยัง
สาธุสาธุ
ไม่บอกเลยเขียนก่อนยังไม่บอก
นะ ยังไม่บอกให้แต่ให้อาจารย์กุยแอบเขียนก่อนนะครับ
ให้อาจารย์
แอบเขียน
ให้อาจารย์
โกยแอบ
แอบเขียน
กุยทำให้
เขียนครับ
อย่าไปบอกครับใจเย็นๆครับติดตามกันใจเย็นๆนะอาจารย์โกยไปเขียนมาให้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลขนี้สวยงามมาก
ใจเย็นๆนะ อันนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เลขสวยอาจารย์เขียนสองใบเลยไหมเนี่ยคนละใบเลย
อาจารย์เขียนให้สองใบเลย
ครับ
ใบนั้นต้องมีค่าครูด้วยนะ
ค่าครูใช่ไหม ค่าครูนี่เป็นขวด ค่าครู นะครับเราจะไปดูตัวเลขกันนะครับ
เอ้า
เอา
อาจารย์โกยไหนของผมไหนกระดาษของผม
อาจารย์แบ่งให้ถูกนะ
ต้องให้ผมไม่ถูกนะกระดาษผมเอาโอ
ให้ถูกนะอาจารย์เอาของผมอันหนึ่ง้อาจารย์กวย
อาจารย์โกยให้มาแล้ว
พร้อมที่จะโชว์ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ไหน กระดาษนี้
อาจาร
จากของมาของวัด
ไม่กระดาษของผมนี่ได้แล้ว
ย์พร้อมที่โชว์ยังครับเนี่ย
อ่ะ มาดูนะ
โชว์ได้เลยครับ
โชว์ได้เลย
ดูได้แล้ว
โชว์ได้แล้วครับ
ครับ
เอาโชว์ได้เลยอ่ะ
อาจารย์โกยให้มาแล้วอาจารย์โกย
ครับ
เอาเลยครับ
ให้มาแล้ว
งวดวันที่1
สิงหา
สิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
แตก
79
79
7980
80 นะครับ
ครับ
7980นะครับท่านผู้ชม
ครับ
79 กับ 80
ฟังกันให้ดีๆ 7980
ครับ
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 โอ้โหเลขนี้มันโดนใจจังเลยอาจารย์โกย
3 ตัว
ไหวนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเป็น3ตัวอาจารย์เล่นไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้อาจารย์โกยถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้
อ๋อ ไม่รู้
นู่นผมยังไม่ได้เอาผ้าขาวม้าผมมาที่ไหนผมไปนอนนู่นในเมื่อคืน
อ๋อนอนตรงจอมปลวกเลย
อ๋อ
ครับ ตี 2ผมตื่นมา
อ๋อ
ตรงไหนแข็งๆอาจารย์โกชอบไปนั่งไปนอนอยู่นั่น
อืม
ทั้ง
นะ
ครับ
คืน
อาจารย์โกยผมขอครับเล่าคืนได้ไหมนี่
นู่นจอมปลวก ฮะ
ขอเล่าคืนได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได้
หุยเลยอ่ะบอกว่าหุยเลยอ่ะ ผมขอเล่าคืนได้ไหมนี่ ได้ไหมให้ไหมกล้าให้ผมไหม
เอา
อาจารย์โกยให้ผมอ่ะผมขอเล่าอาจารย์โกยเมื่อกี้คืน
อาคุมทรัพย์พญานาคสาธุอาจารย์โกย
ให้
มาครั้งแรก
จ้าจ้าจ้า
นี่ฮะ
มาครั้งแรกก็ขอให้ดังขอให้โดนนะครับ
ครั้งแรกนะครับ
ขอให้ปังๆนะครับ
วันนี้คุณทรัพย์พญานาคมานะครับ
ขอให้ปังๆนะครับผม
ดี
แล้วก็น้
ดีไม่ดีออกเย็นนี้แหละ
องอะไรน้อง
น้อยจะแน่
เลขนี้
น้องนักน้อย
ยาก
อ้าว
ไปแน่น
น้อย Channel นะครับ
ออกเย็นนี่
ครับ
ดีไม่ดีวันนี้เย็นนี้อาจารย์โกยว่างั้นอ่ะแต่ไม่รู้นะอ่ะ
มัน
ผมเอาอันนี้มาให้
อะไร
อาจารย์โกยให้เล่าผมมา
โน
ผมให้อาจารย์โกยคืน
โน ให้ไปให้มา
ผมให้อันนี้คืนนี่ผมให้
มือเบาะมือ
หลงหมดแล้ว
ผมให้อาจารย์โกยคืน
โอ้
โอ้
ปัจจัยตัวนี้
ว่า
บาดใจ
ปัจจัย
โอ้
โอ้
อะไรเป็นแสนเลยบอก
เออ
มีผู้
หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนนับทั้งสองข้างนี่
โอ้สาธุสาธุขอ
สาธุ
นับทั้ง
ให้
สาธุ
ข้างหน้านับทั้งข้างหลังเป็นแสนเลยนี่
นะครับ
ทีมงานใครเนาะสาธุ
ขอให้
สา
สาธุ
อวยพรให้เขาหน่อยอาจารย์
อายุวันโนสุขังพลังจัตโรปเตยถายโกติคามิทุตยัมปิจัตโรปเตยถายโกติคามิตติยัมปิจัตโรปเตยถายโกติคามิสาธุสา
สาธุ
ธ
สาธุ
ขอใหุ้ผู้ให้
เฮ้ย
จงเจริญ
ผู้ใดเนาะให้นี่
ขอให้ คนที่ให้มาก็ขอให้ร่ำร่ำรวย
รำรับรวยถ้าเย็นนี้ซื้อถูกอีก
นะครับ นะครับก็
ฮานงฮานอยนี่
นี่ไม่ดึงให้เขาดูหรือว่าได้กี่บาท
ดึงแล้วเป็นหลักแสน
โชว์โชว์โชว์
โชว์หน่อยโชว์หน่อย อยากดูหน่อย
ไม่ดึงให้เขาดูเลยนะ เท่าไหร่
ครับ
นับดูหน่อยครับ
โอ้
ข้างหน้า 3 ข้างหลัง 3
เลขอะไร ไม่เลขอะไร
เป็นแสน
เลขอะไรอาจารย์
1000
อันนั้นไม่เอาแล้ว 1000
ไม่เอา เอาเลขท้าย
เลขของอาจารย์ อาจารย์จะให้เลขอะไร เอาเสียงดังๆ เลย
ก็นี่ไง นี่ นี่
เอาเสียง
เอาเสียงอาจารย์ เลขอาจารย์ เอา
จ้า
เลขอาจารย์ดังๆ หน่อยครับ
7980
7980 ครับอาจารย์
ฟังชัดๆ อีกครั้งหนึ่ง
7980
ครับ 7980
7980 7980
ก็ให้อาจารย์โกย
អាយុវែងខែច្រើនเด้อ កូនចៅអើយ ទៅត្រូវឈ្នះគ្នា ត្រូវទៅ កុំឲ្យទៅចាញ់គេចាញ់ឯងលើយ អាយុវែងខែច្រើន គូគឹបទៅ
สาธุ สาธุ ได้นี่เอาไหม